สมเกียรติผักอร่อยนะครับเป็นชื่อที่ได้รับการประกันการส่งต่อความสดสะอาดของพืชผักจากสวนโมเดิร์นเทรดมายาวนานนับ10 ปีนะครับ ซึ่งผู้ก่อตั้งก็คือคุณสมเกียรติลำพันแดงนั่นเองนะครับที่สร้างเนื้อสร้างตัวจากการซื้อสินค้าเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับจากเกษตรกรมาเล่ขายในตลาดนะครับก่อนผันตัวสู่ธุรกิจค้าส่งพืชผักสร้างฟาร์มไม่ตั้งใจปลูกผักส่งห้างจากวันละ200 กิโลกรัม จากนั้นจึงพัฒนาคุณภาพจนสามารถส่งผักส่งห้างวันละ10 ตันมีมูลค่าหลายแสนบาท และปัจจุบันกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวและก็ดูงานการปลูกพืชผักปลอดสารพิษที่สำคัญของจังหวัดสระบุรี โดยฟาร์มไม่ตั้งใจนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีมีการปลูกพืชผักหลากหลายชนิดนะครับโดยเฉพาะตระกูลผักสลัดและก็ต้นอ่อนพืชทำการเกษตรแบบคนรุ่นใหม่ที่มีมาตรฐาน GAP หรือเป็นพืชผักปลอดสารพิษนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับเกิดจากการลองผิดลองถูกของคุณสมเกียรติเองนะครับ ตลอดจนศึกษาเทคนิคใหม่ๆนะครับเพื่อแก้ปัญหาต่างๆโดยการปลูกผักบนแคร่นะครับสร้างหลังคากันแดดกันฝนนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นการเพิ่มต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับแต่ก็มีประโยชน์ในระยะยาวช่วยให้ปลูกพืชผักได้ตลอดฤดูกาลนะครับ
ที่นี่คือสมเกียรติผักอร่อยนะครับ ที่เขาปลูกผักขายต่อเดือนนะครับ ประมาณ 16 ล้าน นะครับ ซึ่งเป็นการเกษตรที่ ประสบความสำเร็จทีเดียวนะครับสำหรับการทำเกษตรที่เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยนะครับ ประวัติของคุณสมเกียรตินี่คือเริ่มต้นจากความที่ ศูนย์นะครับ แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาจนกระทั่งประสบความสำเร็จ ได้ระดับ หาเงินได้เดือนหนึ่งเป็น 16 ล้านนะครับ ซึ่งวงการเกษตรเนี่ยถือว่ามหัศจรรย์มากนะครับ แล้วก็วันนี้มาเยี่ยมชมกันนะครับ ว่าเขาทำยังไงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็ไม่สามารถจะไปชมในส่วนที่ลึกมากกว่าตรงนี้ได้ เขาเปิดให้เฉพาะแค่ชมหน้าร้านเท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาก็มีการ สาธิตต่างๆนะครับ กระบวนการต่างๆว่าเขาทำยังไงบ้าง คือทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการที่ทางคุณสมเกียรติได้ตกผลึกแล้วนะครับ ผ่านการกระบวนการคิดวิเคราะห์ จนท้ายที่สุดเนี่ยก็คืออย่างที่เราเห็นนะครับ ปกติทั่วๆไปการปลูก ผักปลูกพืชจะต้องปลูกลงดินนะครับ แต่ปัญหาของการปลูกลงดินก็มีนะครับ เช่นไม่สามารถควบคุมการงอกของวัชพืชได้ ไม่สามารถที่จะควบคุมในระบบการให้น้ำ ในระบบการปลูกนะครับ แม้กระทั่งการให้อาหารปุ๋ยทางดิน ได้อย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งคุณสมเกียรติเขาก็เลยใช้วิธีคือเปลี่ยนกระบวนการต่างๆ มายก แปลงผักขึ้นมาเหนือดินซะตัดปัญหาวงจรของวัชพืชนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า การปลูกเนี่ยก็ผ่านกระบวนการคิดว่าสมัยก่อนอาจจะเป็นการปลูกแบบ เห็นไหมฮะแต่อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับใช้ ปูน นะฮะปูนหล่อแล้วก็ มาทำเป็นโครงมาทำเป็นฐานเพื่อวางแปลงปลูกนะฮะอย่างนั้นนะฮะที่เห็นนะครับ แต่ว่าตอนนี้คุณสมเกียรติบอกว่าเปลี่ยนกระบวนการใหม่ใช้วิธีการคือทำท่อซีเมนต์อย่างนี้นะครับทำเป็นท่อ PVC กอกปูนแล้วเสียบเหล็ก นะฮะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะเกิดความแข็งแรงนะครับนี่คือกระบวนการที่ผ่านกระบวนการคิดทำให้รู้สึกว่า ไม่สามารถมีความคงทนไม่เกิดสนิมไม่เกิดการแตกร้าวอย่างนี้เห็นจะมีการแตกร้าวเห็นไหมฮะการแตกร้าวแบบนี้ซึ่งอันนี้ผ่านกระบวนการคิดซึ่งสังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็นนี้ทั้งหมดเลยนี่คือผ่านกระบวนการคิดมาแล้ว วัสดุเพาะของหรือวัสดุปลูกของฟาร์มคุณสมเกียรติเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะฮะที่มองด้วยตาเปล่านะครับอันนี้เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยมีดินนะฮะดิน แล้วก็ปุ๋ยหมักไส้เดือนนะครับแล้วก็มีพวก เขาเรียกว่าอะไรนะกาบมะพร้าวสับนะครับแกลบนะครับปุ๋ยคอกที่หมักแล้วแล้วรวมทั้งฮอร์โมนนมสด นะฮะใส่ปนเปกันไปเนี่ยครับอัตราส่วนก็น่าจะเป็นประมาณสัก1 ต่อ 1 ต่อ 1เนี่ยครับ ดินรู้สึกดินจะมีน้อยหน่อยเห็นไหมฮะจะเป็นวัสดุที่เบาโปร่งร่วนแล้วก็ซุย ซึ่งวัสดุอย่างเงี้ยเหมาะสมในการที่ปลูกพืชมากสามารถอุ้มน้ำได้ดีนะครับแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุมีแร่ธาตุมีปุ๋ยที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชต่างๆนะครับซึ่ง เวลาขึ้นโต๊ะเนี่ยฮะขึ้นโต๊ะในการปลูก ตรงนี้มีความจำเป็นต้องใช้วัสดุที่เบา นะครับถ้าหนักปุ๊บเนี่ยจะทำให้น้ำหนักโต๊ะรับได้ไม่หมดอย่าลืมนะครับดินเนี่ยหนักมากเพราะฉะนั้นเราต้องลดน้ำหนักให้มากที่สุดในขณะเดียวกันต้องมีแร่ธาตุเหมาะสมในการที่ปลูกพืชให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นนี่คือ ดินที่เหมาะสมนะครับสังเกตว่าเบามากฮะเบาเบาบางเบามากเลยครับนะฮะ
อย่างนี้ถ้าจะใช้ในรอบต่อไปต้องทำไงหรือว่าต้องตากดินก่อนหรือว่าย้ายดิน
ไม่ต้องก็ถ้าเราต่อไปเนี่ยก็เพียงแค่ส่วนซุยดิน นะครับแล้วก็เอาวัสดุปลูกหรือถ้ากรณีวัสดุปลูกมีปัญหาเรื่องโรคเชื้อโรคนะครับเราก็เอาชุดนี้ออกทั้งหมดเลยเอาชุดใหม่ลงมาแทนส่วนชุดเก่าเราไปทำกระบวนการตากแดดฆ่าด้วยสารเคมีฆ่าด้วยอะไรต่างๆนานา
คือก็ต้องใช้ต้องเปลี่ยนชุดใหม่ใช่ไหม
ใช่ชุดใหม่
ก็คือการย้ายดินชุดใหม่มันย้ายง่ายมันเบา
เบากว่าการเอาออกก็ง่ายมากแค่เอาเนี้ยตรงนี้เอาออกใช่ไหมฮะแล้วโกยดินลงได้เลย
อืม
เห็นไหมฮะถ้าเป็นอย่างที่อื่นจะต้องใช้วิธีคือยกขึ้นเสียเวลา อันนี้กระบวนการคิดนี่เข้าท่ามากนะครับก็อันนี้เป็นรางปลูกไฮโดรโปนิกที่เหลือใช้ ยกได้เห็นไหมยกได้เนี่ยมันยกได้
อ๋อแล้วก็เกลี่ยดินออกอืม
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอาบุ้งกีมารองแล้วโกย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 ใส่
อืม
เห็นไหมฮะนี่คือเขาผ่านกระบวนการคิดมาแล้วนะแล้วเก็บไหมฮะเนี่ยเขาจะไม่มีการกั้นขอบ แบบนี้แต่ไม่กั้นขอบแบบอย่างทั่วไป แล้วไอ้ตรงนี้จะต้องมีความเอียงนะครับคือเอียงด้านใดด้านหนึ่งอันนี้ยกสูงหน่อยเอียงด้านนู้นเวลาเทน้ำปุ๊บมันก็ลงไปด้านนู้น เห็นไหม จะทำให้ไม่เกิดการท่วมขังไม่เกิดการอัง นะครับ
สำหรับปลูกพวก สลัดอย่างเดียวใช่ไหมปลูกอย่างอื่นได้ไหม
จริงๆปลูกได้หมดแหละแต่ว่าสลัดเนี่ยมันเป็นผักที่มีราคาแพง อย่าลืมว่าอันนี้มันมีการลงทุนด้วยมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงอย่างท่อ PVC ท่อหนึ่งก็หลายบาทใช่ไหมครับ และกระบวนการจัดการต่างๆก็หลายบาทนะครับเพราะฉะนั้นผักที่ควรปลูกเนี่ยก็ควรเป็นผักที่ได้ราคาหน่อยอย่างผักสลัดเนี่ยกิโลนึงอยู่ที่อย่างคุณสมเกียรติขายรู้สึกจะทำไม่ผิดกิโลละ100มั้ง เนี่ยแต่ราคาในตลาดทั่วไปประมาณกิโล40 บาทถึง60 บาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยปลูกผักสลัดจะคุ้มกว่า ไม่กี่ต้นเห็นไหมฮะอย่างต้นหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณสักเกือบ2 ขีดละ นะครับเพราะฉะนั้นปลูก 4-5 ต้นได้ละ100 บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้ผัก เลือกผักที่มีราคาคุ้มค่ากับการดูแลการลงทุนจะดีกว่าไม่ใช่ไปปลูกผักอะไรแต่ถ้าจะปลูกผักแบบอย่างคุณสมเกียรติปลูก ให้ได้ราคาอาจจะเป็นต้นอ่อนเช่นต้นอ่อนผักบุ้งต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยนะฮะซึ่งมันได้ราคากว่า นะก็กิโลนึงก็ประมาณสัก100-200ได้มั้งเห็นเขามีขายอยู่นะ
สลัดนี้ปลูกยากไหม
สลัดปลูกไม่ยากนะครับก็อย่างเนี้ยอันนี้คือ green oak นะครับ green oak มี green oak มี red oak มี cos อยู่นู่นนะฮะ cos นะครับเนี่ย ทีนี้สังเกตว่า green oak red oak เนี่ย เวลาปลูกสังเกตว่าจะปลูกไม่พร้อมกันนะครับ ก็คือ red oak เนี่ย จะต้องปลูกก่อนนะครับ คือ เวลาการโตเนี่ยมันจะโตแตกต่างกัน red oak นะฮะ เขาจะต้องใช้เวลา โตช้ากว่า green oak นะครับอย่างน้อยประมาณ5วันเพราะฉะนั้นถ้าใครจะปลูกแล้วจำหน่ายพร้อมๆกันเนี่ยนะครับก็ควรจะปลูกตัวนี้ก่อนล่วงหน้า5วัน นะครับหลังจากนั้นค่อยมาปลูกตัว green oak นี้อีก5วันถัดมานะครับมันจะแล้วแต่เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยมันอยู่ที่เวลาประมาณสัก1เดือนหรือ20วันเนี่ยก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ นะครับเพราะฉะนั้นจะมีผักที่จำหน่ายพร้อมๆกัน green oak และ red oak อันนี้กระบวนการปลูกไม่ยากนะฮะแต่อันนี้บางทีบางอย่างเนี่ยเนื่องจากเม็ดพันธุ์ผักมันมีราคาแพง อาจจะต้องใช้กระบวนการคือเรา เพาะเมล็ดก่อนเพาะเมล็ดในถาดเพาะนะครับวัสดุเพาะก็อย่างที่บอกอย่างเมื่อกี้ฮะก็สามารถ ใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นพวก แกบเก่านะครับแกบ แกบดิบนะฮะแกบดิบเก่าเนี่ยฮะ แล้วก็ย่อยนิดนึงแล้วก็ผสมบวกไปด้วยไอตัว กากมะพร้าวสับย่อยนะฮะก็เรียกว่าแล้วเสร็จปุ๊บก็ใส่ มูลสัตว์ต่างๆเช่นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอัตราส่วนเท่ากันนะครับแล้วก็ คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ใส่วัสดุเพาะใส่ในถาดเพาะแล้วก็หยอดเมล็ดปลูกได้เลย ลงถาดเพาะ10วัน นะครับ10วันนี้ก็สามารถปลูกได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเบี้ยเล็กๆนะฮะ ส่วนการให้น้ำเนี่ยก็คือถ้าเป็นช่วงแรกนะครับควรต้องให้น้ำทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะต้องมีการพรางแสงแบบนี้ครับโดยการใช้สแลน นะครับก็ความเข้มแสงก็ลดลงประมาณสัก 50% นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเบี้ยเนี่ยมันต้องการแสงที่ไม่แรงมาก นะครับก็ต้องใช้ ความเข้มแสงที่น้อยลงหน่อยนะครับจะเหมาะสมในการที่จะทำให้ผักเจริญโตได้ดีนะครับก็เหมือนเด็กๆอ่ะมันต้องการอะไรที่แบบอ่อนโยนนิดนึงนะครับ ก็ประมาณจริงๆเนี่ยประมาณแค่20 วันก็ได้แล้ว20 วันหรือไม่เกิน1 เดือนก็เก็บได้แล้วผักพวกผักสลัดจะโตเร็วมากนะครับถ้ายิ่งได้น้ำได้ปุ๋ยอย่างดีได้ดินที่อย่างเงี้ยดินปรุงดินอย่างดีเนี่ยนะครับ แป๊บเดียวนะครับสามารถจำหน่าย เอาไปจำหน่ายได้เลยนะครับ ส่วนเกษตรกรที่จะปลูกเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะหาตลาดก่อนไม่ใช่ว่าเห็นเขาปลูกได้ก็ปลูกตามกัน นะครับถ้าเป็นไปได้ก็หาตลาดใกล้บ้านก่อนตลาดนัดตลาดในอำเภอตลาดในหมู่บ้านหรือตลาดค้าส่งขนาดใหญ่เช่นสี่มุมเมืองตลาดไทยตลาดสีเมืองอะไรเงี้ยก็หาแม่ค้าหรือว่าหาผู้ที่จะสามารถแต่ถ้ากรณีจะขายคุณสมเกียรติก็ติดต่อกันเองนะครับกับคุณสมเกียรติเพราะว่าเขายินดีที่รับซื้อเหมือนกันแต่ต้องอยู่ภายใต้โครงการของเขานะเขาจะเป็นคนดูแลต่างๆให้นะครับ
จากการเข้ามาศึกษาหาความรู้ของฟาร์มคุณสมเกียรตินะครับหรือว่าสมเกียรติผักอร่อยฟาร์มไม่ตั้งใจนะครับ ซึ่งถ้าเกษตรกรไทยยอมรับและก็เปิดรับอะไรใหม่ๆเรียนรู้ที่จะคำนวณต้นทุนและก็กำไรไม่ปลูกพืชตามกระแสปลูกพืชหมุนเวียนหลายๆอย่างนะครับแม้ในพื้นที่เล็กๆนะครับก็จะสามารถสร้างรายได้ตามคุณสมเกียรติได้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะนำไปปรับใช้นะครับเพื่อสร้างมูลค่าให้กับพื้นที่ของเราต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคยเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ